ช็อตรถเกี่ยวครับรับจ้างเกี่ยวข้าวรถอุ้มครับผม บ้านท่าทองครับ ติดต่อได้ ช้อรถอุ้มรถเกี่ยวข้าวคูโบต้า มีรถรับส่งข้าวถึงบ้านบริการ ลง YouTube ไว้ลง YouTube รับจ้างทั่วภูสิงห์ครับผมติดต่อมาได้เลย ราคากันเองมีรถรับส่งถึงบ้านครับผม ราคาเป็นกันเอง อันนี้ก็มานาเกี่ยวข้าว นาเพื่อนครับเกี่ยวข้าว มาช่วยเพื่อนเกี่ยวข้าวครับวันนี้ ว่าจะมาดูหนูด้วยครับคอกมีหนูเยอะ เผื่อหนูมันจะออกมา แต่ยังไม่เห็นมาเลย เห็นแต่วัวครับผม กับหมา ตอนนี้ บรรยากาศดีครับผม อากาศกำลัง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ครับมาสัมภาษณ์เจ้าของนาก่อนครับ ว่าไงครับเจ้าของนาปีนี้ ปีนี้ได้ข้าวดีไหมครับปีนี้ มีแต่หญ้าครับสงสัยไม่ดีหรอกมีแต่หญ้าข้าวก็ล้ม แต่งด้วยครับรถเกี่ยวไซเรนด้วยครับ แถวอิสานDCครับผม ถ้าอยากตามการรถเกี่ยวติดต่อมาได้เลยครับ ราคาเป็นกันเอง เฉพาะในอำเภอภูสิงห์ครับผมติดต่อมาได้เลยครับ ช่างเชาะ รถอุ้ม เชาะ ท่าทองรถอุ้มรถเกี่ยวคูโบต้า ราคาเป็นกันเองครับติดต่อกันได้คุยกันได้ ส่งถึงบ้านครับเรื่องข้าวยาปลาปิ้งไม่ต้องถามครับ เพราะว่า รถเกี่ยวข้าวนี้ไม่กินเหล้าครับผม กินแต่ข้าว นี่ครับเจ้าของนา ถือว่ามาช่วยหรือมาถ่ายนะครับถ่าย อีกคนหนึ่งครับผู้รับเหมา ยังไม่ลุก มาดูนะครับผู้รับเหมาเนี่ย เสื้อเหลืองนะ ไม่รู้มาทำไมไม่ได้ธุระอะไรเลย ไม่ต้องเปลืองค่าคนงานเกี่ยวครับผมเปลืองค่าเหล้าค่าถุง เกี่ยวปุ๊บเอาไปขายได้เลย กดแชร์กดติดตามด้วยครับช่องอิสานDC